ในนามของเจ้าภาพนะครับ ก็เรียนเชิญท่านแรกนะครับให้เกียรติในการกดรีโมทเพื่อจุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัยครับก็เรียนเชิญครับคุณสุภกิจสมวสุนทราครับ เรียนเชิญที่โต๊ะหมู่พระพุทธเพื่อกดรีโมทครับคุณโยมทางนี้ครับทางนี้ครับ ท่านที่สองได้รับให้เกียรติการกดรีโมทที่โต๊ะหมู่พระธรรมครับ ในนามของเจ้าภาพก็เรียนเชิญครับคุณเงินสุขเกินครับเรียนเชิญที่ โต๊ะหมู่พระธรรมเพื่อกดรีโมทครับ และท่านที่สามได้รับให้เกียรติการกดรีโมทที่หน้าหีบศพผู้วายชน ในนามของเจ้าภาพขอเรียนเชิญครับคุณปณิตา ยศธรรมวัฒน์นะครับเรียนเชิญครับที่หน้า หีบศพผู้วายชนครับ ขอบคุณนะสามท่านนะครับ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจไหว้พระบูชาพระศีลกันทุกท่านนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มายังพันเตวิสุงวิสุรกนทายะ ติสรเนนะสังหปัญจ สีวรานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุรกนทายะ ติสรเนนะสังหปัญจ สีวรานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุรกนทายะ ติสรเนนะสังหปัญจ สีวรานิยาจามะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อัมระปันเต พระมาจรกาธิปติสัมปติกตัญจรีนทิวรังอายาจารดาสันติทัสสตาปรจกชาติกา เตเสกิตมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศล ธรรมาอาภยากตาธรรมากตเม ธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังมหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมณ นังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาพุทธปารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาราภตัสมิงสมัยเยปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวะปนัตสมิงสมัยเยอัญเยติอาธิปติจะสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตาตกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวาอายังโวจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตัง ชปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอ ปริหานธรรมโมจิตนาภาโพอนุราคณาภาโพปุถุชโนโคตระโพพโยปะระโตอภโยปะระโตปะภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโตปเรติโตอะระหะอะระหันตายปฏิปันโน โอคโลอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสัจจิกาโตปรมาโตตโตโสโภคโลอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาตินะเหวังวาตาเป อาชานาหินิคหาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ในนามของเจ้าภาพนะครับก็ได้เชิญท่านผู้มีเกียรติสี่ท่านครับให้เกียรติถวายจตุปัจจัยดอกไม้ธูปเทียนแด่พระภิกษุสงฆ์ครับ ท่านแรกครับในนามของเจ้าภาพก็เรียนเชิญครับคุณสุภกิจ สมวสุนทราท่านที่สองคุณระเบียบธีรพัฒน์ท่านที่สามคุณอนุรัตน์ ชมา มหัตนาและท่านที่สี่คุณสายรุ้งแจ้งเหตุผล เรียนเชิญครับสี่ท่านให้เกียรติถวายจตุปัจจัยดอกไม้ธูปเทียนแด่พระภิกษุสงฆ์ครับ ในนามของเจ้าภาพเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ เจ้าภาพเตรียมน้ำตรวจน้ำด้วยนะครับ เตรียมน้ำครับ น้ำน้ำตรวจน้ำใส่ใส่น้ำ ที่ตรวจน้ำที่ตรวจน้ำหนุ่มนุ่มที่ตรวจน้ำนู่น เอาที่ตรวจน้ำมาตรวจน้ำด้วย ครับกลับที่เดิมนะครับกลับที่เดิม ครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านรับพรพระกรวดน้ำนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจา จตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัฏฐสิเม อากาสิเมยาติมิตา เปตานังทาคีนังทาชาปุเพกตมนุสรังนะหิรุน วาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตา ทายะเอวังเปทันติยาตโย อายัญจะโคทาขีนาทินนา ธัมหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสถานาโส ตุสัพพเทวตา ภสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทีภ วันตุ เต
กับเรียนเชิญทุกท่านกับราพระพร้อมกันอีกครั้งนึงนะครับ อรังหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ